นี่หมาน้อยตัวหนึ่ง มันจะฟินเกินไปแล้วนะ แล้วเนี่ยมันขาแม่ด้วยเนี่ย เนี่ย
บ่วงหัวใจนายจิ้งจอกสวรรค์
ขาแม่เนี่ย เนี่ยขาแม่เนี่ย
ตอนที่ยี่สิบห้า
ฮะ อ๋อดูซีรีส์เหรอ อ่ะเอาแม่ไม่ว่าหรอกอ่ะแม่ไม่ว่านายหรอกอ่ะนุ่นอ่ะโอ้โอ้โอ้ชบชบ
นี่ น้าหญิงจะไม่อยู่เรามาใหม่ครั้งหน้า
ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะอ่ะอ่ะไม่ต้องงอนไม่ต้องงอน
ครั้งหน้าเหรอ
ไม่ต้องงอนอ่ะอ่ะ
นี่ จะทำอะไร
อ่ะดูซีรีส์ไป
ถ้าอยากไปที่ไหนไม่มีรอครั้งหน้าหรอก
นี่
ครับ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 
เย็นหงเจิ้น
อ่ะ นี่
เจ้านี่โจรขนาดแท้เลยอย่ามาจับมั่วซั่วนะ
ไม่ดูแล้วเหรอซีรีส์อ่ะ อะ
อ้อ
นี่อยู่ทางนี้
อะ มัน มันใช่ไหมเนี่ยมานอนทับขาแม่อีกเนี่ย
นี่ไม่ใช่
เอ๊ะ นี่หมาเนี่ยอุ้ย โอเคโอเคดูซีรีส์ต่อเหรอ
อันนี้หรือเปล่านะ
ชอบนางเอกเหรอ
หาไม่เจอเลย
นางเอกช่วยเหรอ โอ้หมาเมืองซีรีส์
หาแบบนี้เมื่อไหร่จะเจอเนี่ย
อืม ชอบคนไหนล่ะ
องค์ชายเยียน
ฮะ
จะหาตำราก็หาไปแต่นุ่มนวลหน่อยได้หรือไม่
ชอบคนไหนล่ะ ชอบคนไหนล่ะม่อน
อย่าจุนให้มันมากข้าพอใจแบบนี้
หึ
อย่าโยนมาแบบนี้
หึ
อะไรเนี่ย
นอนดูซีรีส์ พินเลยเหรอ
นี่คือท่านพ่อค่ะ ท่านแม่
ตกลงมันจะดูหรือมันจะหลับน่ะ
แล้วก็น้าหญิง
ฮะ ดูมันนอน
เหตุใดพวกเขาสามคนถึงอยู่ด้วยกัน
แล้วแม่จะ แม่ปวดขาไหม ถามแม่ซิว่าแม่ปวดขาไหม
หรือว่า
ฮะม่อน
คนชื่อเมิ่งซูที่ท่านพ่อบอกจะเป็นนาง
ฮะ
เช่นนั้นหยกเทียนจีของข้าน่าจะอยู่กับนาง
หมาเอ้ย มานอนดูซีรีส์กับแม่
เจ้าพึมพำอะไรอยู่ตรงนั้น
น้าหญิง
ฮะ
แม่นางฉี
ฮะ
องค์ชายเยียน ทั้งสองคนมาทำสิ่งใดในเรือนข้าเออ
โอ้สนุกเหรอลูกเรื่องนี้มันสนุกเหรอ
แค่มาหาตำราโบราณเกี่ยวกับการบำเพ็ญรัก
หืม เรื่องนี้มันสนุกมากเลยเหรอ โอ
หาเจอหรือไม่ เออ
้ โอ้ถือรับต่อวันนี้ แม่ลดเสียงซีรีส์ให้
มีแต่ตำราผุพังไม่มีประโยชน์สักนิด
หึ
ในเมื่อไม่มีเช่นนั้นไม่รบกวนน้าหญิงพักผ่อนแล้วพวกข้าขอตัวก่อน
สบายเหรอ นูนเปิดปิ้นปอนให้มัน
เฮ้ย วางลงไปได้แล้วไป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 
อยากจะไปแล้วล่ะ
ลมก็เปิด
ลาเจ้าค่ะน้าหญิง
เจ้าอย่าลากข้าสิ
ไปได้แล้ว
มันก็ขึ้นมานอนทับขาแม่ หมอนเอ้ย เนี่ย
สองวันนี้เจ้ายุ่งเรื่องอันใดอย่าหายหน้าหายตาไปทั้งวัน
เอ้า ถอนหายใจทำไม
ถังเย่
จะหลับแล้วเหรอ
จำที่ข้าเคยถามท่านเรื่องคนชื่อเมิ่งซูได้หรือไม่
แม่เหนื่อยด้วยเนี่ย เมื่อยด้วยเนี่ย
หากข้าคาดเดาไม่ผิด คนชื่อเมิ่งซูที่ท่านพ่อให้ข้าระวัง
<laughs> ฮะ มันเมื่อยด้วยหมอน
ก็คือน้าหญิง
จะมานอนหนาไปเหลงเสีย
น้าหญิงเหรอแต่น้าหญิงมีนามว่าซีวี
บางที
ฮะ
เมิ่งซูอาจเป็นชื่อปลอมตอนนางอยู่แดนมนุษย์ครานั้นที่ซูชิงมู่ใช้เข็มจิ้งจอกมายาใส่ความท่านน่าจะเป็นฝีมือนางหยกเทียนจีของข้า น่าจะอยู่กับนางเช่นกัน
สภาพหมา
มีหลักฐานไหม
นอนงี้เลยเหรอม่อนฮะ ฮะ แม่เมื่อยไหมล่ะ
ฉางเย่ ท่านมีอาคมใดที่เปลี่ยนข้าเป็นผู้อื่นได้หรือไม่
น้อง น้อง
ก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ใด
พ่อเหรอวะ พ่อเหรอวะ
ซู
แม่เมื่อยแล้วเนี่ย
ชิง มู่
เจ้าอยากสวมรอยเป็นซูชิงมู่
ดึง ดึงดึงดึง
หลอกให้นายหญิงหลงกลเหรอ
ดึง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  แม่อย่ากวนนอนนอน มันจะนอนหน้าเป็นเหลอยู่นี่แหละ จะดูตีดี้เนี่ย ดูตีดี้ก่อนเนี่ย เว้อ
ตรงนี้ข้าไปไหนอะทำไมแบนอย่างเงี้ยฮะ
เอ๊ะตัวอย่างนะ
มือก็หยาบกร้าน ว้าวฮะ หน้าก็ไม่เต่งตึงเหมือนเดิม มีเคราด้วยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฉางเย่เหมือนหรือไม่
ดูคล้ายอยู่หลายส่วน
เฮ้ สมบูรณ์แบบจริงๆ
ตึง แม่อย่ากวนนอนนอนนะแม่ ป้านหม่อน มันกักนอนแน่แท้
ว่ายังไงว่ายังไง
นั่น
เอ้า
แม่หนัก
ป้าเข้าให้
ใช่ ไซมอนครับ
ฉางเย่
หลับแล้ว
ท่านดูประหม่าไปหน่อยนะ
แม่จะหลับแล้วแม่จะหลับ มาดูซีรีส์
ไงจ๊ะหนุ่มน้อย
โอ้
หันมามองพี่นี่มา
มีช้อนคางด้วย
อืม ว่าไง
ขนลุก
มาดูซีรีส์
อาจารย์เทพเซียนของข้ายังไม่กล้ามองข้าแล้ว
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆตอนนี้ยังไม่คุ้นชิน
ฉางเย่คนโป้ปด ไม่คิดว่าท่านจะมีความคิดตื้นเขินเช่นนี้ รักแค่เปลือกนอกของข้าจิตวิญญาณข้าไม่น่าสนใจเหรอ
โอเคแล้ว
น่าสนใจ น่าสนใจ
นอนนอนครับ นอนเด้อ
พอแล้วหยุดเป่า เลิกเล่นได้แล้ว
นอน มาขี้อ้อน
แม้แต่ท่านยังทนสบตาข้าไม่ได้ ดูแล้วน่าจะสมจริงพอ
หลับลูก นอนหลับแล้ว
ช่วงนี้เจ้าต้องกินให้เยอะๆ อีกไม่กี่วัน
มาหลับแล้วทุกคน
เป่ยหมิงของเราจะโกลาหลแล้ว เกรงว่าเจ้าจะไม่มีอาหารให้กิน
หลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้ว Good night เว้ยโอเคโอเคหลับครับครับโอเคโอเคไม่กวนแล้วโอเคโอเค โอเคไปนอนนอน นอนครับ โอเค